ก็โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MONZA GAMER นะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มีกิจกรรมนะครับในโหมด 4v4 นะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับในโหมด 4v4 นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผม เราไปรับชมในเกมกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันในโหมด 4v4 นะครับผม แต่พี่จะพามาดูนะครับว่า 4v4 รอบนี้นะครับมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับผม จะเป็นของที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไปทางด้านนี้ละกันนะ ทุกคนสังเกตดูในแมปนะครับมันจะมี คะแนนบูย่าให้นะครับ ในตัวเปิดหัวไปก่อนเอา เนี่ยมันจะมีตรงนี้มาให้นะครับเป็นคะแนนบูย่านะครับเราสามารถเก็บได้นะครับเอาไว้ไปแลก ของรางวัลนะครับผม ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวบันจี้จัมป์นะครับบันจี้จัมป์ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถกระโดดได้นะครับ สามารถกระโดดได้นะครับแต่ตอนนี้เพื่อนเราตุยหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือพี่คนเดียว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ในแมปนะครับก็จะ drop อยู่2จุดนะครับ จุดที่เป็นคะแนนแต้ม Booyah นะครับก็จะ drop 2จุดประมาณนี้ เปิดหัวไปก่อน เปิดหัวไปเรียบร้อยดาว2เฮ้ยอย่าไปล็อกตัวนอน เกือบตุย ขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาก่อน โอ้เรียบร้อย เกือบไปเกือบตุยเมื่อกี้ ก็สิ่งที่มีเพิ่มมานะครับใน โหมด 4v4 นะครับทุกคนก็จะเป็น ทางด้านของ พวก คะแนนนะครับคะแนนบูย่านะครับแล้วก็ ตัวบัญชีจัมป์นะครับแล้วก็จะเป็น Airdrop สีทองนะครับ ที่มีเพิ่มมานะครับผม แต่เมื่อกี้เราไปเล่นเรายังไม่เจอ Airdrop สีทองทีนะครับ อยู่ซ้าย อยู่ซ้าย ดาวหนึ่ง ดาวสอง ดาวสาม สวยงาม ตามท้องเรื่อง ตัวเนี้ยตึงตัวเนี้ยทำตึง ล้มดังตึงไปเลย อุ้ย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  อุ้ยเกือบไปเราก็เกือบไป งัดอ่ะน้อง โอ้โห งัดมันจะงัด ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน พี่เปิดหัวให้เป็นไง ล้มดังตึง อย่าเห้าอย่าเห้า มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะซื้อเกาะหน่อยละกันนะครับยังไม่มีเกาะเลย ซื้อที่ชุบตัวเองด้วยสักอันหนึ่ง
Okay.
อันนี้ปกติพี่ก็ ไม่ค่อยได้เล่นโหมด 4-4 เท่าไหร่นะครับทุกคนก็ วันนี้พอดีเห็นว่า มี การอัปเดตนะครับ ไอเทมใหม่เข้ามานะครับผมก็เลย เข้ามาทำคลิปให้น้องๆดูนะครับว่า ใน patch นะครับ 4v4 นะครับมีอะไรให้อัปเดตบ้างนะครับนี่ บันจี้จัมป์ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับในการเล่นบางทีเรากระโดดสูงได้เลยนะครับ กระโดดสูงแล้วก็สามารถเก็บ airdrop ได้นะครับ นี่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เหมือนพี่จะโดนโถม เปิดหัวไป ตาไปก่อนหนึ่งขวาเข้า ขวาเข้า อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
Okay.
ดีว่ามีเข็มชุบตัวเอง เฮ้ยแม่งหลังเข้า โอ้โหและดาว โดนตัวผู้หญิงอ่ะ เสียท่าเลยจังหวะพี่ยาไม่เต็มนะยาไม่เต็มหลอดนะครับ มันคือมันจริงๆอะมันไม่ได้ตึงเลยนะตัวผู้หญิงเนี่ยแต่ว่าแบบจังหวะแบบ ยาเรามันไม่เต็มหลอดไงเมื่อกี้อะเอาเพื่อนดีดไปไหน บันจี้จัมป์นี่ก็จริงๆอะถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับแต่ว่า ตำแหน่งที่เขาตั้งนะครับบางทีอาจจะกระโดดแล้วติดนะบางทีสมมติว่าเหมือนเรา จะขึ้นตึกนะครับเราจะกระโดดขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันอาจจะติดนะครับคือเขา drop แบบชิดอะ ในบางมุมมันจะเข้าไม่ถึงนะครับ โหแล้วจังหวะนี้ก็เขาชุบเพื่อนมาแล้วนะทุกคนเรียบร้อยเพื่อนเราเหมือนกับยังงงๆอยู่นะครับเมื่อกี้ ยิงไม่ออกหรือว่ายังไงไม่ทราบนะครับแต่เหมือนเขาจะแบบมึนๆนะ มารุ้นดูนะครับว่า เกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ มาช้อปปิ้งไปก่อนช้อปปิ้งไปก่อน ก็ถือว่ามีข้อดีนะครับในการที่มีบันจี้จัมป์นะครับเพราะว่า บางทีเราไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะทุกคนเราก็สามารถกระโดดได้เลยนะ ก็ถือว่าเพิ่มการเล่น อีกหนึ่งอย่างนะครับ ตอนนี้ตัวผู้หญิงดูทรงจะตึงกว่าเพื่อนอยู่นะ airdrop ก็จะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับทุกคน จะเป็น airdrop สีทองแบบนี้นะครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มาทำไรน้องกระโดดมาทำไมครับ ดาวไปสองเลยตัวผู้หญิงแต่ตัวผู้หญิงเนี่ยพี่จัดเอง อุ้ยเจ็บ เฮ้ย สวยโอ้เกือบตุยเหลือผู้หญิงคนเดียว เหลือตัวผู้หญิงหนึ่งคนได้กอซาเอ็กมาด้วย ตัวผู้หญิงพี่ว่ามันไปอ้อมเข้าฝั่งนู้นว่ะ ตอนนี้นี่อยู่นี่อยู่นี่ จ้าเอ๋ เอากอซ่าชาร์จไปเลยจังหวะนี้ อย่างห้าว 3-1แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ พี่คิดว่าน่าจะชนะนะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนไปเล่น อันนี้ดีกว่า
ของอยู่นี่
เปลี่ยนไปเล่นMP40 แล้วกันนะครับ
Okay. ของอยู่นี่
AirDrop ก็ปกตินะครับจากปกติจะเป็น AirDrop สีน้ำเงินนะครับ รอบนี้ก็ drop มาเป็นสีทองนะครับผมมีคนข้างบน ดาวดาว ดาว ตัวผู้หญิงเปล่า ดาว ดาวสองแล้วดาวสองแล้วเหลือตัวเดียว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เปิดจุดโอเคตัวผู้หญิงมานี่ตัวผู้ชายเรียบร้อยเปิดหัวไปโอ้โหแล้วก็ที่หนึ่งครับจังหวะนี้ โคตรมันโคตรเดือดโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรเอา ดูดิโอ้โหแล้วก็แบบมูย่านะครับมาอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน มาอยู่บนบ้านทะลุหลังคาไปนู่นเลยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับโหมด 4v4 นะครับผมก็ พาไปดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมในการ มาทำคลิปนะครับผมในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ฝากน้องๆนะครับอย่าลืมนะครับผมเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาพี่อัปเดตลงไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาแวะรับชมกันด้วยนี่ครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายครับ